สีเหลืองสีเหลืองอีกแล้วสีเหลืองนำอีกแล้วตลอดสีเหลืองอ่ะแพ้ตลอด สีเหลืองสีเหลืองส่งช่วยคนที่สองครับพี่วิว่าไงพี่วิวิ่งมาครับพี่วิพี่วิพี่วิ
พี่รถครับอันนี้อันนี้พลังเห็ด
พลังเห็ดนะคะพลังเห็ดนางฟ้าตามด้วยเห็ดฟางนะคะแล้วก็เห็ด
พลังเห็ด
อ่าพลังเห็ดนะคะกระโดดเชือกนะคะไม่ใช่พาเชือกวิ่งนะคะ อ่าสีแดงเห็ดอยู่นี่อ่ะสโลอ่ะสีแดง
สีแดงเห็ดอะไรนะฮะ
สีแดงแล้วลูกวิ่ง
เอ๊ะ
สีแดง
เห็ดอะไรเห็ดหมี
คนที่สามนะคะสีเหลืองคนที่สามใครที่วิ่งแล้วลุกนั่งลงเลยค่ะลุกนั่งลงเลยค่ะตอนนี้สีฟ้านะคะสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าจะถึงไหมเนี่ยจะถึงไหมเนี่ยนางงามสีฟ้า สีฟ้า สีฟ้าเร็วสี
แดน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  โชคเอ่ยโชคงาม
อ้าว เอาละเอาละแม่ค้าขายเห็ดวิ่งครับอ้าวชมพูวิ่งชมพูชมพู
เหลืออะไรครับเหลืออะไรครับ พลังทอดมัน
ชมพู ชมพู
พลังทอดมันตกดิ
ชมพู ชมพูชมพูชมพูไปแล้วสีเหลืองแล้วสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองสีแดงอ่าคนที่คนที่ห้าแล้วนะคะคนที่ห้าเริ่มอ่าคนที่ห้าคนที่ห้า
เอาชมพูแล้วเหรอฮะ โอ้ โหมองแปมโยกไปไหมลูก
สีฟ้าเริ่มวิ่งนะคะกระโดดด้วยนะคะกระโดดกระโดดด้วยกระโดดเชือกไม่ใช่พาเชือกวิ่ง อ้าวเร็วแบงค์กระโดดเชือกกระโดดอ่าจับสั้นๆก็ได้ค่ะไม่ต้องจับยาว
อ่าพี่เหมียวพี่เหมียวไม้พี่เหมียวไม้สุดท้าย
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองจับตาดูสีเหลืองนะคะสีเหลืองจะชนะเลิศนะคะ ครูลดลงมาแล้วสีเหลืองเร็วสีเหลืองไอ้เก๊เร็วลืมตาจะตก เร็วเร็วสีเหลือง ไอ้เก๊ ไอ้เก๊
ชมพูที่หนึ่งนะครับชมพูที่หนึ่งโอ้ยน้องเอกด้วยนะลูก
โอ้ ยสีเหลืองโอ้โหวิ่งก่อนเขาเนี่ยแพ้ตลอดเลยสีเหลืองเนี่ยเอาเร็วสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองที่เท่าไหร่กันเนี่ย อ่าสีเหลืองนะคะสีเหลืองที่สอง สีเหลืองสีเหลืองอ่าสีเหลืองที่สองนะคะสีฟ้าที่